อีกคนหนึ่งที่ออกมาเตือนเอาไว้ก่อนหน้านี้ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท นะหลังจากที่ออกมาเปิดเผยว่าเคยขึ้นไปเยี่ยมคุณทักษิณด้วย
ค่ะ
แล้วเห็นหลายอย่างเป็นพิรุธแล้วก็ไปให้การกับปปชด้วย ก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยไปออกรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ แล้วเตือนคุณทักษิณแรงๆเลยนะ พอช่วงหลังเนี่ยเห็นคุณทักษิณพูดบ่อย
พ้นไปไม่พอน้องเขยสมชายเป็นนายก
นะ เห็น ลูกสาวขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเป็นนายกแล้วมีความมั่นใจ
สาวแล้ว
แล้ว
ถ้า
พยายามที่จะ
แล้วลูกเขย
เอาคะแนนของเรากลับคืนมาเอาสสของเรากลับคืนมา
รัฐมนตรี
ให้เรากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
พรรคเพื่อไทย
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตือนยังไง
ไทยกันแน่ ตั้งบริษัทเพื่อไทยมา
โดยหยิบยกเอา
ใครอยากเป็นนายกจ่ายมา
การเมืองในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย
ใช่ไหม อ้าวเป็นนายกใครอยากเป็นรัฐมนตรีจ่ายมา
มาเอ่ยถึงด้วย เดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอน
กูก็เอาเงินฮุนเซนเป็นใครตั้งตัวเองเป็นเป็นใหญ่เป็นสมเด็จใช่ไหมตั้งลูกตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีลูกตัวเองเป็นผบทบยึดเขมรทั้งหมด แล้วทักษิณคบกับฮุนเซนมากๆเนี่ย ทักษิณเนี่ยพฤติการเหมือนกันไหม นะตัวเองเป็นนายกพ้นไปไม่พอน้องเขยสมชายเป็นนายกใช่ไหมน้องเขยไม่พอเอาน้องสาวเป็นตอนนี้เอาลูกสาวแล้วถ้าลูกสาวพ้นเดี๋ยวเอาลูกเขยอีกมันต้องตระกูลชินวัตรเท่านั้นเหรอที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
เนี่ยคุณตั้งพรรคเพื่อไทยหรือบริษัทเพื่อไทยกันแน่
ค่ะ
ตั้งบริษัทเพื่อไทยมาใครอยากเป็นนายกจ่ายมา
ค่ะ
ใช่ไหมอ้าวเป็นนายกใครอยากเป็นรัฐมนตรีจ่ายมากูก็เอาเงินพวกนี้ไปซื้อเสียงเลือกตั้ง
ค่ะ
ได้ได้มาแล้วกูก็ นะขายตำแหน่งกันฮุนเซนเป็นใคร
อันนี้คือวิธีตั้งคำถามของพลเอกเสรีพิศุทธ์
ตัวเองเป็น เป็นใหญ่
ค่ะ
นะฮะ
เป็นสมเด็จใช่ไหมตั้งลูกตัวเองเป็นนายก
เป็นพรรคการเมืองหรือเป็นบริษัทกันแน่
อืม
รัฐมนตรี
นะแต่ว่าที่บอกว่าใครอยากจะเป็นก็เอาเงินจ่ายมาเนี่ย
ลูกตัวเองเป็นผบท บยึดเขมรทั้งหมด
อันนี้ก็ไม่ปรากฏหลักฐานนะแต่ที่เราเห็นก็คือคุณเศรษฐามาเป็นนายกนะที่ถูกเรียกว่านายกเซลแมน
ค่ะ อืม
นะแป๊บเดียวก็พ้นจากตำแหน่งไป
ค่ะ
หลังจากนั้นคุณอุ๊งอิ๊งได้ขึ้นมาเลย นะตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะเป็นคุณชัยเกษมนะแต่มาเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเลยแล้วก็เป็นนายกเอง
ค่ะ
นะแล้วก็ตอนนี้ คุณทักษิณนี่ก็ออกหน้าม่านเองจนกระทั่งนักข่าวถามเมื่อวานนี้ถามคุณอุ๊งอิ๊ง
อืม ค่ะ
ว่า คุยกับคุณทักษิณบ้างหรือเปล่าแล้วกังวลไหมสังคมจะมองว่ามีนายกหลายคน
อา
นะนายกอุ๊งอิ๊งเมื่อวานนี้ตอบนะยอมรับว่าคุยกับคุณทักษิณบ้าง นะส่วนคุณทักษิณออกไปพูดก็เป็นเรื่องวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณ แต่ยืนยันว่าตนเองเนี่ยคือนายกรัฐมนตรี นะที่อุ๊งอิ๊งแถลงข่าวเมื่อวานฮะ
ค่ะ
นะตนเองเนี่ยคือนายกรัฐมนตรี
อืม
นะแต่ว่าพ่อไปพูดอะไรมันก็เป็นวิสัยทัศน์
อา
นะเพราะฉะนั้นใครจะมองยังไงก็แล้วแต่
ค่ะ
นะ นอกจากนี้ประเด็นที่ นายกอุ๊งอิ๊ง ขับเคลื่อนในนามของรัฐบาลเนี่ยก็ยังมีอีกหลายเรื่อง
ค่ะ
ซึ่งมันสอดประสานกับการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณ keyword ของนายกอุ๊งอิ๊งเมื่อวานนี้คือบอกว่าประชาชนได้ประโยชน์หรือเปล่า อยากให้ดูตรงนั้น หลายๆเรื่องถ้าทำไปแล้วเนี่ยประชาชนได้ประโยชน์ทำในฐานะนายกนะก็ถือได้ว่าได้ทำหน้าที่
ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดว่าทำแล้วประชาชนไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่ทำ
อืม
นะอันนี้คือคำพูดของนายกแพทองธารเมื่อวาน
ค่ะ
นะ ทีนี้ประเด็นการเมืองเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ในปี สองพันห้าร้ หกสิบแปด นะฮะ ส่วนเมื่อวานนี้ความเคลื่อนไหวที่ เอ่อเป็นที่ฮือฮาเพราะว่ามีการไปเคลื่อนไหวที่ทำเนียบ
ค่ะ
นั่นก็คือตระกูลรัตนพันธ์ นะเมื่อวานนี้ไปทวงถามความเป็นธรรม
อืม
จากนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นะก็สามารถเข้าไปในพื้นที่ทำเนียบได้นะครับ นะโดยนำเอาโลงศพ ซึ่งไม่ได้มีศพจริงๆอยู่ข้างในนะครับ
อืม
นะนำไปแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อให้เห็นถึงความทุกข์ ของครอบครัวรัตนพันธ์ นะเรียกร้องขอความยุติธรรมจากนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ไปที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เมื่อวานนี้ครับ นะก็คือกรณีบริษัท เอส ซี Asset นะที่มีประเด็นข้อพิพาท กับครอบครัวรัตนพันธ์ แล้วครอบครัวรัตนพันธ์เนี่ยระบุนะ ว่าได้รับความเดือดร้อนเสียบ้านเสียที่ดิน ไม่ได้รับ นะประโยชน์ ตามข้อตกลงที่ให้ไปรวบรวมที่ดินเพื่อเสนอขาย นะ ครอบครัวรัฐบาลต้องเสียบ้านและที่ดินมูลค่ากว่าสองร้อยล้าน
อืม
ในความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้ที่
ค่ะ
นำเอาโลงศพไป นะ
สัญลักษณ์ค่ะ
แล้วก็เข้าไปในทำเนียบในพื้นที่ของทำเนียบนะแล้วคุณสรายุทธนี่บอกว่า ขอให้นายกแพทองธารเนี่ยออกมาพบตนเองและครอบครัว
ชอบ จากครอบครัวชินวัตร
จะได้ทราบถึงความเดือดร้อน
โดยเฉพาะ
ถ้าไม่เดินทางมา จะพาหลานสาวมาทำเนียบในวันเด็ก
ขอ
อืม
ถวายบังคมกราบทูล
นะ เนี่ยการแสดงออกเมื่อวานนะฮะ
สมเด็จ
ค่ะ
พระ
เดี๋ยวลองฟัง
เกล้า
คุณสรายุทธรัตนพันธ์นะฮะเมื่อวานนี้
ด้วยครอบครัวรัตนครอบครัวรัตนพันธ์กับครอบครัวชินวัตร ซึ่งเข้าสู่ปีที่เก้า การเข้าสู่ในปีที่เก้าเนี่ย ขาดจิตสำนึกไร้ความรับผิดชอบจากครอบครัวชินวัตรโดยเฉพาะ
นี่คือการกล่าวถ้อยแถลงบางช่วงบางตอนนะเมื่อวานนี้นะ
สามอ แม่ลูกชินวัตร คือคุณอ้อ
แล้วก็มีการโชว์ หลักฐานบางส่วนให้สื่อเห็น
ค่ะ
นะ แล้วเนี่ยฮะ ก็มีลูกหลาน
อืม
นะในครอบครัวมาแสดงตัวให้เห็นว่า ได้รับความเดือดร้อนจริงๆ
ค่ะ
นะมีลูกหลานได้รับความเดือดร้อนครอบครัวรัตนพันธ์ นะ อันนี้เป็นประเด็นการเคลื่อนไหวเมื่อวานนะ ซึ่งเรื่องราวของครอบครัวรัตนพันธ์เนี่ยท็อปนิวเราเนี่ยได้เคยนำเสนอ นะก่อนหน้านี้ครับ เป็นประเด็นข้อพิพาท ของครอบครัวแล้วก็ บริษัท เอส ซี Asset บริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่
ค่ะ
นะ ก่อนหน้านี้ที่เราเคยนำเสนอนะครับนี่คือบ้าน ที่สูญเสียไปแล้วอะ
อืม
นะของครอบครัวรัตนพันธ์
ค่ะ
นะ แล้วก็พื้นที่ที่ดิน นะครับ ที่มีการไปรวบรวมมาเพื่อขาย นะ มีการเสนอขายบ้านเรือนไทยบวกที่ดินรวมสามสิบห้าไร่มีข้อตกลงรวบรวมที่ดิน นะ แต่ปรากฏว่าภายหลัง เอส ซี Asset ไปซื้ออีกแปลง
ค่ะ
นะ พอมีการเรียกร้อง นะก็มีการเจรจา นะแล้วก็มีสัญญากู้ยืมเงินยี่สิบล้าน เนี่ยเขาก็มีการโชว์
ค่ะ
นะ ข้อตกลงสามเมษายนหกหนึ่งปรับราคารับซื้อนะอันนี้ที่ครอบครัวรัฐบาลเคยนำเสนอ แล้วก็เคยเข้าพบผู้บริหารของ เอส ซี Asset ผู้บริหารก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
นี่ครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยถ้าประมวลเรื่องราวสั้นๆเนี่ยก็คือ ตั้งแต่ปีห้าเก้า นะครอบครัวรัฐพันธ์เนี่ยจะขายที่ดินสามสิบสี่ไร่ ถนนรัชดารามอินทรา ให้ เอส ซี Asset
ค่ะ
นะและยังเป็นเป็นนายหน้ารวบรวมแปลงอื่นๆขายให้ เอส ซี Asset ด้วย แต่หลังจากนั้น เอส ซี Asset ไม่ซื้อแปลงดังกล่าวแต่ไปซื้อแปลงฝั่งตรงข้ามแทน
อืม
ครอบครัวรัฐพันธ์ก็เสียหายเพราะว่ากู้เงิน นะ หากู้เงินไปไถ่ถอนที่ดินมาขาย
ค่ะ
เป็นนายหน้าไปรวบรวมใจสำรองค่ามัดจำอะไรไปก่อนด้วย นะก็เสียหายมูลค่ากว่าสองร้อยล้าน
อืม
หลังจากนั้นช่วงปีหกหก ครอบครัวรัฐพันธ์ก็เคลื่อนไหว นะเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้ชดเชยค่าเสียหายนะ จนกระทั่งครอบครัวรัฐพันธ์เนี่ย นะได้มีการเปิดเผยว่ามีการต่อรองเยียวยาเบื้องต้นยี่สิบล้านแล้วทำเป็นสัญญาเงินกู้ยี่สิบล้าน นะ แล้วสุดท้าย เอส ซี Asset เอาสัญญาเงินกู้นั้นเนี่ย มาฟ้องแพ่ง